สวัสดีครับหมอธันย์ส่องดวงกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับคลิปนี้เราจะมาส่องดวงเรื่องความรักของคนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลื่อนไปไหนเด็ดขาดเพราะความรักของคุณในเดือนนี้รับรองว่าดีแน่เรื่องความรักของคนวันเสาร์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะถือว่าเดือนนี้นะ คนไหนที่โสดอยู่นะเลือกได้เลือกเลยนะเป็นโอกาสของคุณที่คุณจะเลือกนะครับเพราะคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับหรือว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็ถือว่าเดือนนี้นะคุณจะถูกคนรักเอาใจมากเป็นพิเศษนะครับเพราะด้วยความที่คุณมีเสน่ห์เย้ายวนใจเขานั่นเองเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับก็จะเป็นครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นกันมากขึ้นนะครับทั้งถ้าใครมีลูกแล้วลูกก็จะให้ความรักความสนใจเรามากขึ้นกว่าปกตินะครับแล้วก็แฟนด้วยนะสามีภรรยาก็จะให้ความสำคัญกับเรามากผิดปกตินั่นเองนะเพราะเราจะเป็น